นายถ้าจะออมอ๋อบ่หมายว่าที่เราน่ะใช่เรียนผู้มอเราว่านะอ๋อนายจับผู้มออ๋อมอแล้วน่ะมอบ่เลยอ้าแง่รอแต่กองอ้าเอาลงอยู่นี่อ่ะรออ่ะกองมอแล้วก็โยนได้เอ้ยไปขวัญเนี่ยไปเดี่ยวๆโคมนี่โคมนี่สิมานี่เฮ้ยกองป๊า

ปลาให้ตัวท่าไหมฮะท่าจรางท่า งานเอาบามาปูในนี้าม่ี่ไไอ่ลง้วมนไ่อยงไม่่จูบยาท้ออะไรนี่แต่ามนชีเยนมการูยาทเอ๊ะออนนัวกูอ้ไ่ดวัมันเลยเป็นวัเลยแม ยิ่่าออูยินมันเนี่เลยไหน้าเลยทีเดีมากงทีเดียวเฮ้ยตกงอะปู่คแรเดีโม่ลนายนนกองตามโลซีอตาหน้ามคุยงียจู่ยิ่มาล้ตรงนตัดคคุยงียเลยรเอเดียดข้า อชกดื่กรเด่อไประเดื่อไปกระเดื่อไปเ่ไปเฮ้เฮ้มาเลยนีเลบข้อ่ะ

ဒီဆောင်တော့မဟုတ်ဘူးဒီဆောင်ထဲကလာရအောင်။ကို့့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 ့